สวัสดีครับ อยู่กับ ANSA Thailand อีกแล้วนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะอยู่กับระบบส่งงานนะครับของกศน.นครปฐมนะครับ ต้องแจ้งว่าระบบนี้ไม่ฟรีนะครับ เป็นระบบที่มีการจ้างทำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกศน.นครปฐมนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมในการเขียนสคริปต์ในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งสคริปต์แรกเป็นสคริปต์เกี่ยวกับการจองห้องนะครับ จอง กิจกรรมต่างๆออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบส่งงานนะครับ ซึ่งระบบเวอร์ชัน1นี้นะครับ จะเป็นระบบสำหรับในการส่งแล้วก็ออกไฟล์ PDF แล้วก็ปริ้นไปให้คะแนนก่อนนะครับ อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกศน.นครปฐมนะครับ ที่ให้คอยการสนับสนุนผมในการเขียนสคริปต์นะครับ ให้กับ โรงเรียนหรือว่ากศน.ของนครปฐมนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ ราคานี่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ หากเป็นการซื้อไปใช้ในส่วนบุคคล แต่ถ้าเกิด มองในเรื่องของระยะยาวความคุ้มค่านะครับ ระบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ หาได้ยากนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองครับ แต่ว่าระบบในการเขียนแต่ละครั้งนะครับ อาจจะต้องใช้จินตนาการค่อนข้างสูงเหมือนกับ การวาดภาพนะครับ ซึ่งการวาดภาพก็ต้องใช้สมาธิใช้ ว่าต้องร่างยังไงลบเขียนใหม่ลงสียังไงสวยไหมขาดตรงไหนไปนะครับ ในการเขียนเว็บก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีคุณค่าและก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็ได้โปรดเห็นใจนะครับกับโปรแกรมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ อย่าไปกดราคาเขามากนะครับ ก็มาดูเว็บกันเลยครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เว็บนี้ ส่วนของหัวข้อประเมินนะครับ ที่จะดึงมาจากชีตนะครับ แล้วก็ในส่วนของกศน.ตำบลก็ดึงมาจากชีตเช่นกันนะครับ หากมีการเพิ่มในชีตนะครับ ก็จะมีการดึงข้อมูลขึ้นมาเซตให้ auto เลยนะครับ ก็การทำงานหลังบ้านก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็ผมจะลองนะครับเซตเป็นหัวข้อสะอาดแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเลือกเป็นรหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ระบบพบว่านักเรียนคนนี้เคยมีการส่งงานมาแล้วก่อนหน้านี้ เขาก็เลยหวังดีนะครับ ดึงข้อมูลเดิมที่มีอยู่มาเซตให้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเลือกเซตใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเป็น เซตรหัสใหม่เข้าไปแล้วกันนะครับ รหัสนี้ไม่มีก็จะมีการเลือกปกติเลยครับ จะเลือกเป็น ใส่ชื่อตัวเองไปเลยแล้วกันนะครับ ชื่อจริงนะครับ แล้วก็เลือกกศน.ตำบลนะครับ ผมจะเลือกเป็นตำบลกำแพงแสนแล้วกันนะครับ ก็ไหนๆก็เป็นกศน.ที่สนับสนุนผมตลอดมานะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ บรรยายนะครับ ผมจะลองเลือกเป็น ทำงานทำความดีเนาะก็เลือกเป็นทำงานช่วยพระแล้วกันนะครับ แล้วก็นักเรียนก็เลือกนะครับ รูปภาพที่จะแนบไปนะครับอันนี้เป็นสมมตินะครับ ผมก็จะแนบรูปโทรศัพท์ไปก็แสดงรูปภาพให้ด้วย หากยกเลิกก็จะมีการ ซ่อนรูปนั้นไปนะครับ แล้วก็ผมไม่พอใจนะครับรอดีผมทำความดีเยอะมากนะครับ ผมก็จะเพิ่มเรื่องเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยต้องแจ้งว่ารองรับการเพิ่มเรื่องได้สูงสุดนะ5เรื่องด้วยกันนะครับ ก็จะลองเพิ่มให้ดูนะครับ ทั้งหมด 5 เรื่องเนาะ นี่นะครับ ก็จะถูกเซตเข้ามานะครับบล็อก แล้วก็รูปภาพของเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็กดลบ เรื่องที่ไม่ต้องการออกได้นะครับ ผมจะลองเซตเรื่องที่2นะครับ ล้างห้องน้ำครับ ล้างห้องน้ำวัดแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการแนบรูปเข้าไปนะครับ ก็จะมี2เรื่องที่ผมจะเซตเข้าไปนะครับ และถ้าหากนะครับ ผมเพิ่มเรื่องที่3นะครับ แล้วผมก็ลองพิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการแนบรูปนะครับ แล้วผมก็ เกิดเปลี่ยนใจนะครับ เรื่อง1กับ2 3มัน2กับ3มันเหมือนกันเลย เปลี่ยนใจกดลบเรื่องออกไปนะครับ ข้อมูลที่มีการเซตไว้ก่อนหน้าเนี่ยก็จะถูกล้างไปนะครับ ถ้าเกิดกดเพิ่มใหม่ทีนึงก็จะเห็นนะครับ ว่าข้อมูลถูกล้างไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ที่จะนำข้อมูลผิดพลาดของนักเรียนไปเซตลงระบบนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อผมกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รหัสเป็น111นะครับ ผมก็จะทำการกดบันทึกเข้าไปครับ ก็ระบบก็จะแสดงนะครับว่ารูปที่อัปโหลดทั้งหมด2รูปนะครับ ซึ่งสูงสุดก็อยู่ที่5รูปนะครับ กับระบบนี้ หลังจากนั้นครับเมื่อมีการอัปโหลดรูปเสร็จนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ากำลังสร้างไฟล์ PDF นะครับ เพื่อที่จะให้อาจารย์นะครับ ไปปริ้นแล้วก็เอาไปให้คะแนนนักเรียนนะครับ ซึ่งระบบตรงนี้ก็ต้องแจ้งว่าอาจใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะต้องมีการวนลูปข้อมูลนำไปเซตลงใน เทมเพลตที่เรามีการกำหนดไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าระบบเสร็จเรียบร้อยหน้าเว็บก็จะถูกรีเซ็ตหมดแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ลองมาดู Data หลังบ้านกันบ้างนะครับ ในส่วนของหลังบ้านที่ผมมีการเซตเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงชีตตามปกติของช่องนั้นๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ กิจกรรมที่ 1 2 3 4 5 นะครับรองรับสูงสุดทั้งหมด 5 กิจกรรมนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่ไม่ได้มีการเซตมาก็จะมีการแดดไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการแนบมาถึง 5 รูปก็จะเซตลิงก์สำรองเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลิงก์รูปภาพที่ไม่มีแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีการเซตมาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ในส่วนที่เซตเข้ามาก็จะเป็นรูปที่ 1 แล้วก็ 2 นะครับ นี่นะครับ 1 กับ 2 แล้วก็ในส่วนของไฟล์ PDF นะครับ ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้อาจารย์ไปปริ้นแล้วก็ให้นักเรียนให้คะแนนนักเรียนนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่ก็จะมีการแปลงนะครับ จากวันที่ภาษาอังกฤษนะครับ ออกมาเป็นเดือนภาษาไทยวันที่ แล้วก็พ.ศ.ภาษาไทยนะครับ เพื่อที่จะเซตลงเทมเพลตนะครับนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของวันที่นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่มีการเซตเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นรูปภาพที่ไม่ได้มีแนบเข้ามาก็จะเซตเข้ามาให้นะครับสำหรับ รูปอื่นๆที่ไม่ได้เซตนะครับ ก็จะเห็นว่ากิจกรรมรองรับทั้งหมด 5 กิจกรรมนะครับ อาจารย์ก็จะปริ้นนะครับใบนี้ออกไปให้คะแนนนักเรียนนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าสะดวกในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดสะดวกมากกว่านี้ก็คือเพิ่มระบบการให้คะแนนจากหน้าบ้านไปเลย แล้วก็มีการปริ้นเก็บไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับกรอกข้อมูลซ้ำเข้ามานะครับ โดยผมจะให้ระบบนะครับ เช็คช่องของรหัสแล้วก็ชื่อเรื่องนะครับ หากเหมือนกันนะครับ จะให้ลบอันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เก็บอันล่าสุดไว้นะครับอย่างเช่นนะครับ ผมจะลอง กลับมากรอกนะครับ ในรหัสเดิมเนาะเป็น 11 เป็นเรื่องหัวข้อสะอาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นรหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 ทั้งหมด 10 ตัวครับ ระบบก็จะทำการ ดึงข้อมูลของนักเรียนคนนั้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะลอง แนบเป็นรูปนี้เข้าไปนะครับ เป็นเรื่องเดียวนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่ามีการเก็บข้อมูลล่าสุดไว้เท่านั้นนะครับ ผมก็กด บันทึกไปเลยนะครับ ระบบก็จะแจ้งเหมือนเดิมว่ามีรูปทั้งหมด 1 รูปที่ต้องการอัปโหลด ก็จะแสดงตาม step เหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อข้อมูลวิ่งมาที่ชีตนะครับ ระบบก็จะเช็คนะครับว่ามีซ้ำนะครับ เขาก็จะลบข้อมูลเดิมที่เราเซตไว้ก่อนหน้านี้คือข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลล่าสุดของเด็กนักเรียนไว้นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งระบบทำงานเร็วมากนะครับ ไม่ทันได้มองเลยครับ เขาได้ทำการลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เซตข้อมูลที่เรามีการอัปเดตล่าสุดเข้ามานะครับ รูปเดียวทดสอบนี่นะครับ นี่ ก็จะเห็นได้ว่าระบบมีการทำงานที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ หากมีใครต้องการปรับเพิ่มในส่วนใดก็สามารถแจ้งผมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สนับสนุนได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 6,000 เท่านั้นครับ กับระบบนี้ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แชร์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ ก็จะมีคลิปสำหรับแจกฟรีด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ